โอเคนะคะ เนื่องจากว่ามีแฮชแท็กเยอะมาก บางคนก็ขี้เกียจพิมพ์อะเนาะ จะมาสอนวิธีการทำ shortcut สำหรับ iOS แล้วกันนะคะ เวลาที่เราพิมพ์ go แค่นี้ปุ๊บ ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย อาจจะมีปรับแต่งนิดหน่อย ถ้ามันอยู่แบบบรรทัดเดียวกันอะไรแบบนี้ แค่นั้น ส่งไปก็จะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราไปพิมพ์ใน Facebook เราก็พิมพ์แค่นี้ แล้วก็กด มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยอะ ไปดูวิธีการทำกันนะคะ สิ่งแรกเลยเราต้องไปก๊อปก่อนนะคะว่า เอ๊ะ จะเอาข้อความมาจากตรงไหนดี เดี๋ยวขอไปหาก่อนนะ อ่ะ อ้าว สักครู่ มันอยู่ตรงไหนล่ะคะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ย เมื่อ อ่ะ คราวนี้ DNAC นะคะ เราก็ไป Copy มาเลย ปึ๊บ Copy นะคะ แล้วนารีก็จะไปที่ตัวตั้งค่า ไปที่โหมดการตั้งค่าแบบนี้ แล้วเราก็ไปเลือกที่ทั่วไปค่ะ เลือกแป้นพิมพ์ค่ะ การแทนที่ข้อความปั๊บนะคะ เห็นไหมจะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ ให้เราใส่ตรงประโยคยาวๆอะค่ะ เป็นวลีปั๊บแบบนี้ แล้วอันนี้เราก็ใส่ keyword ที่เราจะทำให้มันง่ายเนาะ D NAC แล้วกันอะ DNA นารีใส่แค่นี้ บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปลองใช้กันดูซิ ไปลองใช้กันดูซิ ไปลองใช้ปั๊บหนึ่ง DNA ขึ้นมาเลย ง่ายมาก ลองไปทำกันดูนะคะ